สวัสดีค่ะ น้องชื่อเด็กหญิงโมงธนา ชื่อเล่นน้องสาธุนะคะอืม กินโนอิม แงะ กินโนอิม ได้ฟังสวดมนต์ทุกเย็นใช่ไหมลูกอืม ไม่งอแงด้วย นะเก่ง ไม่ร้องไห้ด้วยวันนี้เก่ง นะน้องสาธุน้องสาธุ เด็กหญิงโมทนานี่งะ มามันทะเลาะ อะไรวงนี่ ฮะ อะไรวงนี่ อะไรวงเราไปหอยอยู่พวกมึงนี่ เงี้ยเงี้ย ฮะเนี่ยมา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  จุดจริงจริงจุดจริงจริง มามาเหรอ เนี่ย ตอนนี้ ตอนนี้ร้องแล้วร้องแล้วโอ้สะดือสะดือจะขาดแล้วเนี่ย สะดือยังไม่ขาดเลยนะจ๊ะ อืม ถ้าร้องก็ต้องเช็ค เอ๊ะเอ๊ะ ใส่หมวดไม่ได้ละอืม คือคือเราบ่ชุกกันตื่น อืมมีเอ๊ะ มีมีอู มีมีอู ก็ก็อู เดี๋ยวจะให้ มาป้าน้องตีโมร้องเพลงให้ฟัง มีเลยอืม กว่าจะคลอดกว่าจะคลานนะฮะ บุญใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม นะ ตอนนี้ได้แปดวันแล้วค่ะ เห็นไหม อ่า เอ๊ะไอ้ชันหรือเปล่าวะเนี่ย อืม